รถพุ่มพวงเจอป้าดีป้าเป็งขี้แปะ
น้องปิ่น ช่วงนี้ขายดีก่อ
ขายดีก่า ถ้าของบ่ดีตึงบ่เอามาขาย
บ่ใจ้ ป้าหมายความว่าขายได้ก่อ
ขายได้ก่า ป้าจะเอาอะหยัง
ป้าขอซื้อหอมป้อมจิมลอ
มัดละ 10 บาทเจ้า
ป้าขอซื้อสัก 3 บาทได้ก่อ จะเอาใส่แก๋งนี้น้อยเดียวบ่ดาย
โคป้า น้องขายกำ 10 บาทเน่อ
ป้ากิ๋นคนเดียว 10 บาท ป้ากิ๋นบ่หมด
บ่ได้ป้า ใผว่าสักเตื้อหอมป้อม 3 บาท
น้องปิ่นก็แบ่งมาหื้อป้าสัก 3 บาทบ่ได้กา
มันแบ่งบ่ได้เจ้าป้า ก้า 10 บาทมันก็ได้น้อยเดียวแล้ว
สมัยป้าเป๋นสาวซื้อ 3 บาทได้เป๋นหาบ
โค สมัยนี้มันบ่ได้แล้วป้า
อั้นป้าเอามัด 10 บาทก็ได้ออ แต่ป้าจะจ่ายไปก่อน 3 บาท วันพูกจะเอามาหื้อแหม
โค 7 บาทก็ยังจะแปะอยู่เนาะ
ป้าแปะบ่ได้อี้ หันกั๋นตึงวัน
เฮ้ย ก็ได้ก็ได้ออ
บ่มีหยังแถมหื้อป้ากา
โค แปะแล้วยังจะเอาของแถมอยู่ ป้าดีขี้แปะ
สักจำลำ น้องปิ่น น้องปิ่น ป้าขอซื้อบะเขือส้ม 5 บาทลอ
ได้เลยเจ้าป้าเป็ง
อ้อ แบงค์ปันมีทอนก่อ
โค ซื้อ 5 บาทจ่ายแบงค์ปันก่อนกา
ก็ป้าบ่มีแล้ว เหลือใบสุดท้ายแล้ว
น้องก็บ่มีทอนเจ้า กะหาขายได้ 3 บาทนี่
อั้นก็แปะก่อนเน่อ วันพูกมาจ่าย
โค ตะวาก็แปะบ่าแขว้งไป 10 บาท ยังบ่ได้จ่ายเลย
ก็ป้าเป๋นแบงค์ปันนะ
ป้าก็เอาไปแตกมากะ
ไปแตกตี้ไหนก็บ่มีอะ
ไปแตกตี้ร้านสะดวกซื้อกะ
ป้าบ่ฮู้จะซื้อหยังอะ
เออ อั้นเอาแบงค์ปันมา วันพูกน้องจะทอนหื้อ
ถ้าปิ่นเอาแบงค์ปันป้าไป ป้าก็ไปแปะเขาแหมบ่ได้นะกะ นี่แบงค์ปันหากิ๋นของป้าหนา
โค อย่าเป็งขี้แปะ